สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขณะนี้คุณผู้ชมอยู่กับ BoomerangShop นะครับสำหรับในคลิปนี้นั้นเราจะยังคงอยู่กับ CSI นะครับ Crime Scene Investigation ซึ่งในซีซั่นที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวนั้นเราจะไปเที่ยวกันที่เมืองชายหาดนั่นเองนั่นก็คือ CSI Miami ซีซั่นที่ 10 แล้วนะครับซึ่งทีมผู้สร้างนั้นบอกกับทาง คุณผู้ชมที่ได้มีการชม Behind the Scene ที่ออกอากาศทาง CBS หรือออกอากาศที่ทางช่องอเมริกาที่น่าสนใจก็คือว่าในภาพลักษณ์ในซีซั่นนี้นั้นเขามีการเพิ่มความสดใหม่เข้าไปด้วยและก็มีการเปลี่ยนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างซึ่งพวกเขานั้นไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับในระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมาสำหรับ CSI Miami Season 10 นะครับและตอนนี้ก็มีการวางจัดจำหน่ายแล้วในรูปแบบของ DVD ที่เป็น Metal Box นะครับซึ่งตัวกล่องนั้นก็ มาเป็นกล่องที่ลักษณะสไตล์คล้าย CSI New York ซีซั่นก่อนหน้านี้ที่ผมได้มีการพูดถึงไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับสำหรับ CSI Miami Season 10 นะครับตัวกล่องมาเนี่ยจะอยู่ในกล่อง Metal Box เลยนะฮะแล้วก็ โทนจะเน้นสีออกสว่างนะครับ แสงแดดอ่อนๆนะครับเหมือนกับที่เวลาเราไปเที่ยวเมืองชายหาดชื่อดังต่างๆนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นอย่าง Miami เนี่ยนะครับแล้วก็เน้นทีมตัวนักแสดงออกมากันครบ ทีมเลยนะฮะตัวหลักๆนี่ขึ้นมาโดยจะเด่นที่สุดก็คือจะเป็นหัวหน้าทีม CSI Miami ก็คือ Horatio Caine นะครับในตามท้องเรื่องนะครับ ส่วนข้างในนะครับก็จะตัวแผ่นนั้นจะมีทั้งหมด 6 แผ่นด้วยกันนะครับบรรจุอยู่ใน Metal Box Set จำนวน 6 ดิสด้วยกันนะครับสำหรับ 19 ตอนแล้วก็มีตัว booklet ให้นะครับเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับ bonus feature แล้วก็รายละเอียดของแต่ละ episode ต่างๆนะครับแล้วก็ ข้อมูลต่างๆนั้นก็สามารถดูได้จากใน booklet เนี่ยนะครับส่วนในการเริ่มต้นสำหรับ CSI Miami Season 10 นี้นะครับ มีน่าสนใจนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าทีมงานได้เริ่มเรื่องโดยให้ CSI 2 คนตกอยู่ในอันตรายมีตอนต่อเนื่องจากซีซั่น9มาเปิดซีซั่น10และก็เจ้าที่ CSI นะครับก็ต้องตกอยู่ในภาวะอันตรายเช่นเดียวกันในนาทีแห่งความเป็นความตายเพราะว่าทีมงานเล่าให้ฟังนะครับว่าเวลาที่มีการพูดคุยกับคนที่จะทำงานนี้ในโลกความจริงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักสืบสวนหรือ CSI เนี่ยมันเป็นงานที่หนักงานเนี่ยจะนำพาพวกเขาไปสู่ด้านมืดของมนุษย์และเขาก็เห็นด้านมืดและฆาตกรรมมามากและบางครั้งคนเหล่านี้นะครับโดยเฉพาะโฮริโชเคนนะครับที่เป็นหัวหน้า CSI Miami นั้นก็มาถึงวันแห่งการพิพากษาผมฟังดูในซีซั่นนี้น่าสนใจนะครับว่าจะมาถึงจุดจบ จุดที่พวกเขาที่จะไม่สามารถที่จะทำงานได้ต่ออีกไปหรือไม่ น่าสนใจที่ได้เห็นตัวเขาเนี่ยครับดำดิ่งสู่จิตใต้สำนึกและก็ตระหนักได้ว่าในที่สุดเนี่ยเขาต้องช่วยชีวิตคน เขามีงานต้องทำ ส่วน ใน CSI Miami Season 10 นะครับ ก็ยังมีอีกหลายตอนที่น่าสนใจที่ต้องพูดถึงอย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับทอร์นาโดถล่มเมือง ความท้าทายอย่างหนึ่งก็คือการหาอาชญากรรมที่มีความเกี่ยวข้องกับทอร์นาโดและดูเหมือนทีมงานจึงคิดโครงเรื่องที่เกี่ยวกับนักล่าพายุ ถ้ามีคนปลอมเป็นนักล่าพายุและพูดว่าควรนำคนออกจากพื้นที่นี้ ถ้าคนเชื่อพวกเขาเพราะคิดว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ พวกเขาก็เข้าไปในพื้นที่แล้วก็ปล้นบ้านร้างผู้คนได้ซึ่งมันดูมีเหตุผล ทีมงานเลย เป็น ถึงกับต้องประชุมกันเลยนะครับว่า นี่น่าจะเป็นตอนที่มีการใช้ Visual Effect เยอะที่สุดนะฮะตั้งแต่เขาผลิตซีรีส์ชุดนี้ขึ้นมานะครับ อย่างเช่นเขาทำภาพที่สามารถทำได้เองได้ก็คือภาพ2มิติ และก็จากนั้นเขาจะส่งไปอีกประมาณอีก 15 ภาพเนี่ยไปให้ทีมงานที่ทำ Visual Effect ที่เชี่ยวชาญทางโปรแกรมมายาแบบนี้เนี่ยนะครับ ไปทำต่อ ซึ่งเป็นงานที่ชิ้นงานใหญ่แล้วก็ยิบย่อยจำนวนหนึ่งนะครับ อีกประมาณสัก 15 ภาพ ตามที่ทีมงานเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งจะหาดูได้นะครับในส่วนของแผ่นเบื้องหลัง Making of หรือพวก Behind the Scene ใน CSI Miami Season 10 นั่นเองนะครับ แล้วก็ลองไปหาชมแวะดูของจริงกันได้ที่ BoomerangShop ทุกสาขา สวัสดีครับ